แบตเตอเลี่ยนไร้สายคุ้มค่าต้อง Xiaomi รุ่นนี้เลยค่ะ ซึ่งเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เนื่องจากมีประสิทธิภาพเกินราคาไปเยอะเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นใบมีดไทเทเนียมเคลือบเซรามิกทำให้ไม่บาดหนังศีรษะตัดผมได้ลื่นไหล อีกทั้งยังปรับความเร็วของใบมีดได้ 2 ระดับ พร้อมระดับความยาวใบมีดได้ถึง 5 ระดับตั้งแต่ 0.5 ถึง 1.7 mm ให้ได้ความยาวตามที่คุณต้องการ เสริมด้วยรองหวีปรับระดับได้อีก 3 ชิ้นตัดได้ทุกทรงเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับคุณสมบัติการกันน้ำระดับ IPX7 ช่วยให้ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น แถมยังมีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนสุดอึด มีความจุ 2,200 มิลลิแอมแปร์ชั่วโมง ชาร์จด้วย Type C ใช้งานได้นานถึง 180 นาที รวมถึงมีกิ๊บหนีบผมและผ้าคลุมตัวป้องกันเศษผมมาให้ พร้อมตัดผมได้ทันทีไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มค่ะ สำหรับใครที่อยากตัดผมด้วยตัวเองแต่ก็กังวลในเรื่องของอุบัติเหตุ เราขอแนะนำให้ใช้แบตเตอเลี่ยนไร้สายจาก ENCHEN รุ่นนี้เลยค่ะ ซึ่งเหมาะกับทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ใช้งานได้ มาพร้อมหัวตัดและหวีแบบหัวมุมกลมประเภท R ในส่วนที่สัมผัสกับศีรษะจึงไม่ทำให้เกิดการบาดเจ็บ ตัวเครื่องมีขนาดกระทัดรัดกำลังดี น้ำหนักเบาหัวตัดถอดนำไปล้างทำความสะอาดได้สามารถปรับความเร็วมอเตอร์ได้ 2 ระดับคือ 4,500 รอบและ 5,800 รอบ นาทีมีแบตเตอรี่ในตัวชาร์จด้วย Type C มาพร้อมกับหัวตัดนาโนเซรามิกที่มีความแข็งแรงทนทานกว่าสเตนเลสถึง 1.6 เท่าทั้งยังไม่ส่งเสียงดังเมื่อใช้ความเร็วสูง หัวรองตัดปรับระดับได้ตั้งแต่ 0.7 ถึง 2.1 mm พร้อมแปรงปัดเศษผมและน้ำมันแบตเตอเลี่ยน รุ่นนี้ได้รับความนิยมอย่างมาก เนื่องจากมีราคาย่อมเยาค่ะ สำหรับผู้ปกครองที่กำลังมองหาแบตเตอเลี่ยนไร้สายที่มีราคาย่อมเยา เพื่อนำไปตัดผมให้กับบุตรหลานรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจค่ะ เพราะมีดีไซน์น่ารักน่าใช้งานเด็กเห็นแล้วไม่กลัว อีกทั้งยังมีระบบดูดผมอัตโนมัติ มีพื้นที่การดูดกว้างช่วยให้เศษผมไม่ปลิวกระจายหรือตกลงพื้น เก็บเศษผมได้เยอะ พร้อมชั้นกรองสเตนเลสไม่ให้ผมหลุดออกจากตัวเครื่องได้ ในส่วนของที่เก็บเศษผมสามารถถอดเพื่อนำไปทิ้งทำความสะอาดได้ ปรับการทำงานได้ 2 โหมด คือโหมดตัดทั่วไปและโหมดตัดพร้อมดูดผมใบมีดตัดผมเป็นเซรามิกมีความทนทานและคมตัดผมได้เกลี้ยงเกล่า รุ่นนี้ทำงานเงียบและออกแบบมาให้สามารถกันน้ำได้ ใช้งานได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีแบตเตอรี่ในตัวชาร์จด้วย USB ใช้งานได้นานสูงสุด 40 นาทีค่ะ เชื่อว่าหลายคนคงจะตกใจเมื่อเห็นรูปภาพประกอบของแบตเตอเลี่ยนไร้สายรุ่นนี้ ซึ่งเป็นรุ่นที่สามารถถอดหัวเปลี่ยนได้ และมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมกว่า 10 ชิ้น เพื่อรองรับการตัดแต่งขนทั่วทั้งร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นตัดผมตกแต่งทรงผมโกนหนวดตัดขนจมูกโกนขนรักแร้ขนขาขนตามตัวครบครันภายในรุ่นเดียว ที่สำคัญคือตัวเครื่องกันน้ำช่วยให้ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น ใบมีดมีความคมตัดผมและตกแต่งขนได้อย่างแม่นยำ แข็งแรงทนทาน สามารถตัดผมได้ทุกทรงปรับขนาดหวีได้ตั้งแต่ 0.5 ถึง 20 mm พร้อมแบตเตอรี่อึดใช้งานได้นานสูงสุด 100 นาทีต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และมีระบบชาร์จไวเต็มเพียง 1 ชั่วโมง และชาร์จ 5 นาทีก็สามารถนำกลับมาใช้ต่อได้ตัวเครื่องผลิตจากวัสดุคุณภาพสูง พื้นผิวสัมผัสได้ถึงความพรีเมียมน่าใช้งานค่ะ นี่คือแบตเตอเลี่ยนไร้สายสำหรับตัดผมเด็กโดยเฉพาะ มีจุดเด่นคือดีไซน์ที่ดูน่ารักกระทัดรัด เมื่อเด็กเห็นจะได้ไม่รู้สึกกลัวเมื่อต้องตัดผม อีกทั้งยังทำงานเงียบเพื่อที่เด็กจะได้ไม่ตกใจในขณะตัดผม ที่สำคัญคือมีความปลอดภัยสูงด้วยใบมีดคู่ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ ไม่ให้สัมผัสกับผิวหนังโดยตรงทำให้ไม่บาดผิว แต่ยังมีความคมและตัดได้ลื่นไหลไม่แพ้ใบมีดทั่วไปค่ะมีหวีรองแถมมาให้ 3 ขนาดคือเบอร์ 1-2 3-6 มิลลิเมตร และเบอร์ 3-4 9-12 มิลลิเมตร รวมถึงหวีรองเบอร์ 0 สำหรับ skinhead และตกแต่งมุม ซึ่งทั้ง 3 ขนาดนี้เพียงพอต่อการตัดผมเด็กเล็กแล้ว รุ่นนี้สามารถกันน้ำได้ถึงระดับ IPX7 โดนน้ำได้ทั้งเครื่องแบบไม่มีปัญหา ช่วยให้ทำความสะอาดได้ง่ายยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีแบตเตอรี่ในตัวชาร์จด้วย USB ตัวเครื่องน้ำหนักเบาเพียง 300 กรัมค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด